สบายดีทุกท่านมันีีขาพระเจ้าสิผ้าถุกทานมาบึงบึงเนาะความหมาย่าบึงมันก็คือมันจะใหญ่กว่าหนองเนาะมันจะใหญ่กว่านองอยู่ที่นครหลวงวิจจันนี่มีบึงหลายบ่อนเนาะอว่าสีเมนเป็นบึงถัดหลวงบึงน้องท่าบึงเขตอ่าน้องเงียงเนาะแล้วก็บึงบึงเขตค้ามงอยแล้วก็บบึงแถว สิไปาทางดูคำสร้างเนาะมีได้บึงด้วยกันซึ่งเป็นบึงที่ใหญ่เนาะอะไรก็เป็นบึงที่แบบว่าเก่าแก่เป็นบึงเก่าแก่มากตั้งแต่เซนปูเซนยาเซนตาเซนญ่เซนบัรพบุรุษเล่าอะไรเนาะที่ว่ามันจะเป็นน้ำน้ำหงน้ำถ่วมอยู่นาเนาะ,นะแล้วก็จะมีพวกบัวพวก อันยังใบยังได้ขึ้นตามน้ำหั่นนะแต่ว่าในปัจจุบันนี้พวกบึงเหล่านี้แทบว่าอ่าน่าจะบ่ดนก็คือสิแม่นสิกลายเป็นเขตตัวเมืองใหม่เบิดทุกอย่างเลยเนาะสังเกตได้ว่าบึงถาดหลวงแล้วก็บึงอ่าเขตน้องท่าหั่นเนาะโครงการน้องท่านะ่ะแม่นแม่น,นายทุนเจ้ามาสัมปทานเอาไปเฮ็ดโครงการเป็นทีย่ยําหอยเบิดนะ่ะเนาะ สะนั้นตอนนี้ขาพระเจ้าอยู่นี่ม่นอยู่บึงเขตค้ามง่อยเนาะ <S <S เป็นบึงที่งใหญ่และก็ก้วงอีดีเนาะคทือตอนนี้ขาพระเจ้าก็ได้ไม่ยืนอยู่ใจกลางของบึงอยู่แล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้เขาเจา้าย่ามย่ามสวงบ่แเป็นย่ามฝนน้ำก็จะบกจะแห้งลงเนาะ <S 1> <S 1> และก็ยิงไปกว่านั้นเดี๋ยวนี้เขาเจ้ากบมาปุ๊กเบิกตอนดินตอนนี้น,นี่ยกลายอีกแล้วเนาะ บ,บว่าสีมาเห็ดเป็นาซาวเห็ดคลายให้เป็นตอนเป็นตอนเนาะนี่เนาะขนาดว่าอยู่ในกลางบึงผู้คนก็ยังมาจุกเห็ดเป็นซาบ่เขาหนาจะแบบว่าจุกเอาเอาดินเนาะแล้วก็เห็ดเป็นซานะเนาะซาห์นำเรียงปลาเรียงยังเนาะ เดี๋ยวขาพระจาสีผ้าย่างไปเบิงเป็นดอนเป็นเกาะตามมูราาเพิ่นว่าตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าอยู่ที่กลางบึงหรือว่าอยู่ที่โล่งที่นี้พื้นที่กว,งงว้างใหญ่ถ้าว่ามีดอนแล้วก็มีต้นไม้ขึ้นสถานที่แห่งนั้นแม่นเป็นบอนที่ศักดิ์สิิทธ์เป็นบอนที่มีผู้มีเจ้าที่เพิ่นอาศัยอยู่ เป็นยเพื่อว่าเบิงแย่งในเขตเด่นตอนนั้นถ่ายู่อยู่ข้ามสน,นดเนาะที่ประเทศไทยกับเป็นดอนก็นเป็นบอนพญานาคก,กระดวนแล้วแต่มีประวัติเกี่ยวพันกันมาหอดีเรียงจัดเนาะอยู่พญานาคบอามาคนเคียงถูก <c oughs> เนยวข่ะพระเจ้าสิภาไในเบิงเนาะวา่ายู่ดยูดอนนะมีย่งไห นตอนนี้อยู่ที่เวียงจันก็ยังมีพื้นที่มีเหนือทีไร้ยยังกลวงยังควงอยู่แต่ว่าพื้นที่แต่ละบอลเอนี่ยแมนเด็กถึอจับจองด้วยผู้ค้นและก็้วยนักธุรกิจต่างศาสตร์ทีว่า เขาเจ้ามีแผนเขามาลงท้นโดยเฉพาะเป็นโครงกงงงงงงารใหญ่ๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนะาะทางภาครัฐเพิ่นกม็มีเกี่ยวกับเรื่องอนโยบายในการเขตเขตเศรษฐกิจทือว่าอยู่ที่ประเทศลาวนี่ก็มีเขตเศรษฐกิจหลายบอร์ดเนาะเขตเศรษฐกิจพิเศษเขตเศรษฐกิจรวมรวบเขตเศรษฐกิจเฉพาะ แต่ว่ามันมันมีภาราบทบาทที่แตกต่างกันไปเนาะฉะนั้นมีโอกาสครับระเจ้าสิไปทุกเขตเศรษฐกิจที่ว่าเพื่อนในอนุมัติให้นักธุรกิจต่ักสารเข้ามาลงทุน ไปดีก็จะมีโครงการเศรษจีอย่างวะนี่ก็ะจะมีโครงการเศรษฐีส้นทางว่าเหตุนี่เหตุแท้นี่แหละเวลาสองพางจะเป็นสิทางทางยังทางโค้งบมเป็นเส้นาาทางใไงเหรออ๋ออันนั้นดอนนั้นมีคนอยู่บ่ ามาจำซินทุกๆวันซินวะโอ้ดเดี๋ยวนี้ก็มีเฟินอยู่ในหันบอโอ้ลาแล้วเนาะมีตันตานตัวยังโบแมนเป็นวัดตีไอโบแมนวัดตี มันคอยเขาก็มาอยู่แต่ว่าบวกเคยเดยเขามากทางนี้เยอะสิล่นี่แหละอยู่อยู่นี่แหละอยู่ถามง่อยนี่แหละแสดงว่าเอาไปเว่ามาสิเป็นบอลตรงนำสำรับหนิเนาะบอลเก็บนำ <c oughs> โอ้วันจะกลับงาทะเลน่าค่วยยวซื้อใหม่เตะกอนเตะกอเนื้อทะเลน้าค่้ยโอ้ิว วิวง่ามขนาด,ดนีด่ไรด,ด,ด,ดอนนี่ไรซักซิดแล้วน็อกซิเมนต์เนาะซื้อดอนยังกว่าไอประวัตฮะดอนตะแคะเกีียวพันเสื่อมยุ่งกับพัาหนากบ่ เพื oh, oh. ่อโอ้ไปสร้างสร้างถาดลวงหัาไรแต่ว่าเด็กีเพื่อโอ๊เพราะว่าตัวมันเป็นรองหนับเลยเนาะโอ้รองเพื่อแล้วมาพักอยู่ดอนนี้โอ้บวกบวอากาศานี้มันบ้อน สนอกกระบ,บกา่าเขาไปาแลบบ้วเขาเสนเขาจะมาเห็ดเนี่ยตรงมีเห็ดแนี่ยวโบดีเนาะจังเป็นเนาะเป็นวันจำซินเพป็นนะเห็ดแนวมะลุมมะเล็งอะเป็นแทนนะ ก็คือบอลดอนดอน,ดอนแห่งนี้นะซาไอร์เพิ่นลร่วมสูฟ่งเพิ่นว่าเป็นเป็นบอลซักซิตอีกแห่งหนึ่งเนาะข่าวสมัยตะกี้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นลบอกว่าก่อนสิไปไปสร้างประทัดหลวงไปสร้างวัดตู้ไส้ป่ไอไปสร้างวัดเนื้อต่างๆถาหลวงนี่เพิ่นจะขี่เหือเนาะจะขี่เหือผ่านมาแล้วก็มาไปอยู่เกาะอยู่ดอนแห่งนี้ ซึ่งเป็นบอลศักธิ์ปัจจุบันนี้ก็มีมีคู่บ่าเป็นมาจำศีลแต่ว่าโอ้ยฟังไอ้บอกว่าขั้นนั่เห็นหอนงูใหญ่หนองโมกาเขาแล้วบางเทือนี้บางคนก็นเห็นหอดเป็นงูใหญ่ยุทธีตอนนี้ โอ้ยคนคิงลูกเนาะบอกมากครับก็นแน่นอน,อน,น,นเลยเนาะเป็นดอนแบบนี้เกือบว่าทุกดอนจะต้องมีเจ้าอยู่นะเนาะเป็นเป็นบอลซักซิดเป็นไพสีไปโนเล่น,นี่กะจนเป็นบ่าย้อนซาไอาพันวาสองสามคน,อ,น,นอ่ะกับซีโบ้เขาไปดอกโอ้มาอัดคลิปไว้เบิ่งแน่แสดงว่าน้องแหงนี่พยายามมาหาก็ได้เนาะ เดี๋ยเนาะเห็นป่าดีเนาะนิน่จะเป็นป่ายังวะเลยโอ้ไงวะตัวไงวะโอ้ ถือว่าสุขดีได้มาเจอหูพันหูสถานที่แห่งนี้ได้ได่ขโมูลด้เติบเนาะนะเจ้าจบุดนแล้วต่อไปนี่ก็เป็นบ้านเป็นเรื่อนคนเต็มมาแล้วนเนาะอย่างนีาคา่าอยุคิดข,ข้ามง่อยนั่นเขาเสียทางญนตัดไปใส่ชิลล่าชิปีจ็คสินแมนนี่อบอเนาะ แมนบอกดีมันเข้าสิเป็นทางตัดใจสี่ร้อยหาสิบปีเพราะว่าเขตนี้เข้ากับสิขย้ายตัวเมืองนะก็แสดงว่าดินเขตน,นี้ก็ต่อแมนต่อไปก็มีแต่เ้าเจ่ามีโครงการแล้วนี่นะพวก ด่วนบอเขามาเห็ดน,นะด่วนบอเขามาเห็ดเขาสีมาเห็ดน,นะอ่าโอเคขอบใจนะไอ้ครับก่อนย่งางครับกอนมาหนิสุดท้าย ดินตอนใดก็แม่นมีโครงการเบิดน,น่ะเนาะต่อไปก็นครนุ่งนิ่งจันก็แอร์อัดเขาเนาะแล้วตอนนี้ช่วงนี้ก็อยู่สบายเลยพี่น้องทุกท่านอยู่สบายบ่ะนด้เพราะว่า พระซาก,กรดบานห้องมันหน่อยนะเขาอยู่ง่ายพระซาก,กรอยู่ประเทศลาวหน่อยเนาะเห็นบอสังเกียร์บ,บังวาวาเสือพญาก้าเจ้าเป็นยังอยู่ที่บานอยู่ที่ประเทศลาวเป็นยังจังวานานติดแล้วกับเวลาที่ติดเป็นยังจังว่าโบคอ,อยหลายสาขาพระเจ้าคิดดอกว่า,าพระเจ้าคิดว่าวนอนพระซาก,กรบ,บอยโบเออัดนี่แหละ ที่่วาเห็ดแหยเสือมันแหยแหยสาเนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือทางผักส่วนที่เกี่ยวของเพิ่นเห็ดใอถั่วงทันเวลาแต่ขนาดว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังขึ้นหอดสิบสิบกว่าคนเลยนะเนอะสิบสองหรือว่าเนาะสิบสองคนที่ติดอะแต่ว่าประมาทเนาะคือประเทศที่ว่าเพินยย่นใหญ มีประษากรที่หลายที่ปาติดหลายถนน,นเราผู้คนแออัด์ควมเสี่ยงกับลายจักมาเตสเตซเสซจักจับยังใบย,ยังเนาะคิดแต่ว่าตอนนี้อยู่สบายแล้วตอนนี้ถามว่ายจะได้ตึกจะได้ายายพาคือขัขบกระจ้าไปรีวิวให้เบิร์บอกว่ามีโครงกล้อโครงการก่อสร้างอะไรอย่างนี้บางว่าดีบอดีข่ากระจาว่าด,าาดีเนาะ อยู่ที่ประเทศอื่นกับโบเมนแตว่าเจ้าของประเทศศาสตร์ทีมาเป็นคนสางหรอกก็แมนนักลงขึ้นทั้งนั้นหละมาสางก็สีวาไไรเต็มปากเต็มคำจริงๆเนี่ยข้า,าพเจ้าเคยไปแล้วเนาะเคยไปเคยไปร้ายประเทศเติบแล้วแหละไปเบิง้งไปยังนี่แหละเข้าคนบ้านนอกเข้าขายะเห็นตัวเมืองเขากับเป็นเบิง้งเบิ้งเพื่อนสางเพื่อนซาแต่ว่าด้วยส่วนใหญ่แล้วกับโบเน็นข้องเจ้าทินหอกของต่างศาสตร์เขาไม่ลงขึ้น ด้วยเฉพาะจีนนี่แหละพี่น้องเอ้ยภาษกรเขาหลายเขามีเงินหลาย<ส>เขาวานสื่อแต่ว่าจะเรื่องมาจีนไปใช้ข้อกระสางบ่นนั่นเด้อบ่เมนไปทำลายได้จีนไปบอกให้เขาบ่าได้เข,ไเขาไปข้อกระสางเรื่องการพัฒนาเรื่องเงินคำแน่นอนอยู่แล้วธุรกิจเขาเก่งเขาเก้อได้เนาะสนั่นตะปี่เขาบ่าได้ล้ว เรื่องเล่านี่ครับจีนเผ่นกับมาซอยร้ายผมขอโครงการมาเห็นนะแต่แต่มุมมองคหงมันเนาะสำหรับมุมมองขาปาะเจ้าคิดว่าคิดบวกไว้ดีพีโครงการมาดีเพราะว่าผู้คนขอมาร้ายก็ดีเบ็ดเงินกับมาํำผู้คนนะเนาะบ่อใดมีคนบ่อนั้นมีเงินแต่อย่าลืมว่ามันก็มีจุดเสี่ยงคือกัน ผูค้คนร้ายมีจุดเสียมีใดมีเสียปะปนกันไปสิ่งสำคัญคือภากส่วนเกี่ยวของตรงไหนสอบวิธีก็คักแหละอันนี้ก็ฝากไว้น้ำเพลินพ่ะเจ้าโมเมนผมู้ข้าพ่สอบโมเมนทั้งมีแต่เป็นเพียงรัาชนธรรมดาสิละอ้าทุกท่านอว่ากวางร้ายเนาะถ้า ถ้ทาท่านใดที่เบิ่งคลิปข้าพเจ้ามาฮอดจุดนี้ได้ก็คอม,มนเมนต์ได้เด้อว่าเบิ่งจนจบ <c oughs> ตำหนิติชมให้ได้เด้อว่าเป็นแนวใดเนาะแต่ว่าตอนน,นนี้เฮาบ่ไปซ้เฮาอยู่ในขเขตแถวนี้แหละพร้อมๆเมืองเฮานีแ่แหละฟังความเพนเนาะมันจังบ่เป็นภัยต่อตัวเองเสือพญาอันนี้โอ้อันตราย ก็คือก็คือสถานที่แห่งนี้ก็มีประวัติที่ขอนขางเก่งขามเนาะตามที่ว่าได้ไปสนทนากับอายเฟลองทีนี่แหละโอเค อันนี้เกิดนีแผน,นเสร็จเ,เป็นเส้ทเสทเนทางเนาะเป็นเส้นทางเส้นทางหลายเ่เห็นไล่ซาเป็นว่าเนี่ยมันตัดออกจากเขียบปาน่านขามงอยเนาะเขตยบปานขามงอยไปใส่ทางถนนสี่หล่อห้าสิบปีถือว่าเป็นเส้นทางระบายการสัญจรก็้่าได้โอเคครับพระเจ้าสีสรุปโดยห่อให้ทุกท่าน นะครับผู้ในการมาถ่ายคลิปอยู่แห่งนี้เนาะอาซาที่อาได้ร่มวมขอโทษซาซาที่ขาพระเจ้าได้ร่วมน้ำอายภูอกีนี่เพื่อนก็ว่าซื้อแท้ของเขตแห่งนี้เนาะบึ้งเี่นะเมนข้าเจาเเเเ้านนทงทะเลทะเลคั้วทะเลทะเลหน้าคั้วเหตุพ้นทีหงทะเลหน้าคั้วเพราะว่ามันจะมีหนำ ข้างไหนก็เป็นเป็นบอนน้นำที่ว่าขอนขางว่ากวางเนาะกวางสุสเซิลเซตาเ,ตน,าน,เนี่ยแหละไม่ได้เขียนนี่ในนอกจากนี้แล้วอยู่ที่สถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ซักซิดอีกแห่งหนึ่งทางจะเห็นแด่นเนาะที่ว่าขระจาเป็นที่จะเป็นเกาะดอนอยู่ครับอยู่ที่เกาะแห่งนี้ในปัจจุบันนี้เม็นว่ามี คูบามีอาจารย์เป็นไหนมากจำศินตอนที่เพิ่นบอกเป็นบอลซักซิดเนาะเลยมาจำศินอยู่ที่เกาะดอนแห่งนี้แล้วเคยมีพวกกลุ่มคนไปหลอกไปรุนเข้าเจ้ามาเฮ็ดแนี่ยดีใส่อยู่ที่เกาะแห่งนี้ก็กลายเป็นบ้าไปเนาะใช่เพิ่นบอกน,บน,บนี่กับติตนาเสื้อที่อะไรที่ว่าเป็นบา้าแล้วก็เดี๋ยวนี้บ่มีไผแม้แต่พวัวเขียวขีดยากับผู้ไพ่กะเข้าไปนะครับ บางวันสิเ้นผนว่าจะเห็นปิดงูใหญ่ที่กระดอนอย่างเง้ยก็คือสีโบตังยังเสื่อมยุงกับเรื่องพญานาคการมีเจ้าทีเจ้าทางสถิตยอยู่เพื่อว่าหักชมหักษาพ,พื้นแผ่นดินโอเคนี่แหละเนาะคือว่าเป็นบอนที่ศักดิ์สิิทธ์ข้าพเจ้าคิดว่าจะเข้าไปอยู่แต่ว่าฟังเบิงเ่งแต่ก็คือโมโกาเนาะอันดี้ จะได้บดิเขาไปอันนั้นเป็นทีมาาของอยู่เขตนี่เนาะเออลืมไปอีกอันนึงอ่าข้าวสมัยตะกรอนเป็นว่ามีคคูบาอาจารย์ปัญชีไปสางไปซาอ่าประตูใส่ถาดว่างเพิ่นก่ได้ไพ่เพื่อมาตามเส้นทางแห่งนี้ไา่เพื่ออาไปนะครับเมืม่อเว เฟย์ยู่ทีเกาะดอนอย่างนี้ถคำว่าตามข้อคิดของข้าพเจ้าเลยเฟนี่ก็คือสีเบลลาหนาจะเป็นวัดเก่าแก่กอยู่นัเนาะก็คือสีเบลสันเขาซันหนับอยูอ่หันพอมาแล้วก็ศรู้สึกเดือมไสเนาะขั้นว่าจิตใจเข้าบูชสงบอยู่ขั้นนี้คูบ่าเข้ามะโคโนพ่อบ่ายขอผักพรอยู่น้ำเพลนจำซิ้นอยู่น้ำเพลนไหนนี่คือสีดีเนาะ ข่าวข่าพระเจ้าก้สิขออนุญาตถ่า,ายคลิปเพียงเท่านี้เลยเนาะขอข,ขอบอกขอบใจน้ำทุกทาน,นหลายๆที่ให้เกียรติในการทำส้มคลิปข,ของข้าพเจ้าในการถ่ายทำแต่ละบอลเนาะและกา,าติดตามในในส่องของข้าพเจ้าเนาะคือสองกินหน่อยชนแนลขอขอบใจเป็นอย่างยิ่งแต่ขอขอบใจทุกท่านที่คอมเมนต์ในเชิงที่สั่งซันเนาะไลค์ คลิปตัวผ่านมาแล้วก็เห็นผู้คนอคอมเมนต์บอสสั่งสั้นปันได้แบบว่าลักษณะแบบอย่าข่าอยากแข้งกระด้างนะคะรับเพราะเจ้าคิดว่าเขาเขาพอควรคอมเมนต์แบบนั้นงดอกเนาะเพราะว่าเขาต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะทุกคนต้องให้เกียรติซึ่งกันและการนะเขาจะมีความสุขอยู่ด้วยกันเนาะมบกขบจะหลายสำหรับ ถูกทานเนาะที่ว่าติดตามครับพระเจ้าอาอสำหรับคลิปนี้ครับพระเจ้าพอกาวเข้ามาสบายดีไว้ดีเก็บเป็ดยังนี่ฮะให้เป็ดโอ้โต้มให้มันกินว่ะ แล้วมันแหนกินเลยวะ